สวัสดีค่ะปามี่นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวสกุชี่นะคะ เป็นสกุชี่ ลิง Eric นะคะ เช่ดาม ไม่อยากแกะเลยนะ นี่ค่ะ เป็น Eric แพ็กเกจสวยมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะโชว์แพ็กเกจนะคะ เราขอแกะออกเลยนะ เดี๋ยวจะแกะด้านหลังนะคะ ด้านหลังมีคำว่า do not eat นะคะ เดี๋ยวให้ดูขอแกะก่อน จะใช้อันนี้นะคะ คัตเตอร์จิ๋ว โอ้ย ขออนุญาตค่ะ ตก ต้องระมัดระวังอย่างดี โอเค แกะกันเลยค่ะ ขออนุญาตแกะแป๊บ แกะเสร็จแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราแกะออกมา แกะอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะให้ดูแพ็กเกจก่อน อันนี้เป็น Eric สวยมากๆ โอ้ เดี๋ยว สโลว์เกิน Eric Eric แล้วก็ข้างหลังมีเขียนว่า do not eat นี่นะคะ แปลว่าห้ามรับประทานนี่ค่ะ do not นี่ค่ะ do not eat นี่ น่ารักเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ ก็จะมีอย่างนี้ด้วย โอเค เราไปดูตัวสกุชี่กันเลยค่ะ ตัวสกุชี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ดูรูปร่างนะคะ ตำหนิยังไม่มี ตำหนิยังไม่มี ถูกต้อง ซื้อมาได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ได้รีวิว สโลว์มากเลย ก่อนที่เราจะมาดูนะคะ เราขอดูอันนี้ก่อนละกัน มันเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ตัวสกุชี่นะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาว เป็นหัวใจเลยอะ เนี่ย นี่นะคะ แล้วตรงพวกนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ตรงตามันนะคะ แล้วก็จมูกปากนะคะ เป็นสีดำน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นสีส้มหมดเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบ ขรุขระขรุขระเหมือนขนมปังเลย กลิ่นก็เหมือนขนมปังด้วยนะคะ หอมมากๆเลย หอมมากๆเลยนะคะ สโลว์มากด้วย เดี๋ยวเรามาดูความสโลว์กันดีกว่า ความสโลว์นะคะ สโลว์มากๆ เป็นรอยนิ้วเลยอะ เห็นเปล่า เราก็จะให้แสง นี่ สโลว์มาก เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะ สโลว์มากๆ หน้าลิงน่ารักมากเลยสกุชชี่ลิง Eric น่ารักมากเลยนะคะ แพ็กเกจก็สวยมากๆ มีคำว่า Eric ด้วย Do not eat ห้ามกินนะคะ ดูก่อนดูก่อน มาดูด้านหลังกันเลยว่าจะมีสโลว์เท่ากันไหม พอๆกันเลยค่ะ สโลว์มากๆ เวลาบีบก็จะเป็นรอยนิ้วมือเลย สโลว์มากๆเลยนะคะ ชอบมากๆเลย วิธีแกะนี่ง่ายมากเลยนะ ก็ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ